kaoru Hana wa Rin to Saku ดอกรักผลิบานที่กลางใจ มังงะโชเน็งสไตล์โรแมนติกดราม่าสัญชาติญี่ปุ่น ที่เขียนและวาดภาพโดยอาจารย์ซากะมิคามิ เจ้าของวันช็อต คุราเกะโนะอุตะ และโคโรชิยะเมโตะโอโบชามะ เผยแพร่บนเว็บไซต์สำหรับอ่านมังงะอย่าง Magazine Pocket สำนักพิมพ์โคดันชะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ว่าด้วยเรื่องราวสมมุติ ณ สถานที่แห่งหนึ่งในญี่ปุ่น มีโรงเรียนมัธยมปลายสองแห่งที่ตั้งอยู่ติดกัน โรงเรียนมัธยมปลายจิโดริ โรงเรียนชายล้วนระดับล่างที่มีแต่พวกบ้าบอมารวมตัวกัน ใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานไปวันๆ เหมือนกับพวกไม่ห่วงใยในอนาคตของตัวเอง และโรงเรียนสตรีคิเคียว โรงเรียนสุดยอดคุณหนูที่เป็นศูนย์รวมของเหล่าเด็กหญิงม.ปลายระดับหัวกะทิของญี่ปุ่น เป็นโรงเรียนที่มีชาติตระกูล มีฐานะและโด่งดัง เมื่อโรงเรียนที่ต่างกันสุดขั้วต้องมาตั้งอยู่ติดกัน ทำให้เกิดความบาดหมางไม่ชอบหน้ากันของนักเรียนและอาจารย์เป็นเรื่องธรรมดา ซึมุกิรินทาโร่ นักเรียนชั้นปีที่สองโรงเรียนมัธยมปลายจิโดริ เด็กหนุ่มหน้าโหดผู้เงียบขรึม แต่ภายในลึกๆเขากลับเป็นคนที่อ่อนโยนและขี้อาย ได้พบผ่านมาเจอกับ วากุริ คาโอรุโกะ นักเรียนชั้นปีที่สองโรงเรียนสตรีคิเคียว ที่ชอบมาทานเค้กเป็นประจำณร้านของบ้านรินทาโร่ ทั้งคู่ได้รู้จักกันและใช้เวลาร่วมกันก่อนจะกลายมาเป็นเพื่อนกัน แต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เหมือนจะไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้น เมื่อกำแพงความบาดหมางระหว่างโรงเรียนนั้นกลายเป็นสิ่งที่ไม่อาจมองข้ามได้ ลุ้นไปกับความรักในรั้วโรงเรียนที่ถูกถักทอขึ้นโดยหนุ่มสาว เหมือนจะอยู่ใกล้แต่กลับไกลกันออกไป ด้วยเรื่องราวที่กลมกล่อม ผสมผสานกันอย่างลงตัวของความรักหนุ่มสาวม.ปลาย และความขัดแย้งระหว่างโรงเรียนชวนให้น่าติดตาม ประกอบกับแรงบันดาลใจที่ได้รับจากประสบการณ์ชีวิตจริง และความทรงจำในวัยเรียน โดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนชายล้วนและโรงเรียนสตรี ที่มักจะมีความขัดแย้ง แต่บ้างก็มีมิตรภาพอันน่าจดจำ และความสัมพันธ์อันพิศวงที่ได้ก่อตัวขึ้น อาจารย์ซากะมิคามิกลั่นกรองเรื่องราวและถ่ายทอดออกมาเป็นเรื่องราวที่สะท้อนความซับซ้อนของความรู้สึกในวัยรุ่น ที่ถึงแม้จะดูแข็งกร้าวหรือมีกำแพงสูง แต่ภายในก็เต็มไปด้วยความอ่อนไหวและความปรารถนาที่จะเข้าใจกันและกัน แต่เรื่องราวนั้นไม่ได้แฟนตาซีจนเกินไป เพราะอาจารย์มิคามินั้นได้ให้ความสำคัญกับการสร้างความสมดุลระหว่างความรักและความขัดแย้ง เพื่อทำให้เรื่องราวนั้นมีความสมจริง และไม่ละทิ้งตัวตนของเหล่าตัวละครนั้น ในระยะเวลาไม่นาน มังงะเรื่องนี้ได้กลายเป็นที่นิยมและโด่งดังไปทั่วโลก ดอกรักผลิบานที่กลางใจยังได้เข้าชิงรางวัลมากมายอย่าง เข้าชิงรางวัล Next Manga Award ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ในหมวดหมู่มังงะตีพิมพ์ลงบนเว็บไซต์ ชนะรางวัลรองชนะเลิศซึทยะคอมิกอวอร์ด ชนะรางวัลรองชนะเลิศซันโยโดบุ๊กสโตร์คอมิกอวอร์ดเดราโคมิครั้งที่สี่ ได้อันดับที่ เจ็ด ในการ์ตูนแนะนำของพนักงานร้านหนังสือทั่วประเทศประจำปี สองพันยี่สิบสอง ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลโคดันชะมังงะอวอร์ดครั้งที่ สี่สิบเจ็ด และครั้งที่ สี่สิบแปด ในหมวดหมู่โชเน็ง และในปัจจุบันก็ได้มียอดขายฉบับรวมเล่มไปถึง สามจุดแปด ล้านเล่มแล้ว ภายในงาน Aniplex Online Fest สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานั้น ได้มีข่าวดีสำหรับแฟนมังงะเรื่องนี้ อย่างการได้ถูกประกาศ ดัดแปลงเป็นอนิเมะซีรีส์ที่ประกาศฉายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ และมาพร้อมกับ trailer ให้เห็นภาพบางส่วนของฉาก และตัวละครภายในเรื่อง โดยการดัดแปลงเป็นอนิเมะอยู่ภายใต้การดูแลของ Cloverworks Studio เจ้าของผลงานอย่าง The Promised Neverland Wind Breaker Bocchi the Rock และ My Dress Up Darling ดอกรักผลิบานที่กลางใจ ไม่ใช่แค่เรื่องราวของความรักในรั้วโรงเรียนทั่วไป แต่คือการถักทอความรู้สึกที่ซับซ้อนของเหล่าวัยรุ่น ที่แม้จะมีกำแพงสูงขวางกั้น แต่หัวใจก็ยังปรารถนาที่จะเข้าใจกันและกัน ให้เวลาได้นำทางพวกเขาสู่ความรู้สึกใหม่ๆ ที่จะเรียนรู้ เข้าใจ และยอมรับซึ่งกันและกัน เพราะนี่คือ kaoru Hana wa Rin to Saku ดอกรักผลิบานที่กลางใจ หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดปุ่มติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา สำหรับวันนี้ไทยแลนด์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ